นี่ไม่เห็นเหรอว่าคนอื่นเขาต่อคิวอยู่อ่ะ
นี่เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ยถึงได้ไม่รู้จักฉันอะ
ฉันไม่สนหรอกนะว่าคุณเป็นใครอ่ะแต่ยังไงอ่ะคุณก็ไม่ควรมาแซงคิวคนอื่น
โอเค ฉันจำหน้าเธอไว้ละ
อย่าไปอะไรกับเขาเลย เขาเป็นหัวหน้าแผนกเรานะ เราทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
หัวหน้าเหรอ
ชิบหายแล้ว จะสายแล้ว เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน นายนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งแปดโมงห้าสิบห้าเอง
พวกเธอมาสายจ่ายค่าปรับคนเดียวนี้
ยังมีเวลาอีกตั้งห้านาทีนี่
คำหัวหน้า
เดี๋ยวก่อน เด็กใหม่ปรับห้าร้อย
บริษัทไม่มีกฎแบบนี้นี่
ก็เพิ่งตั้งใหม่วันเนี้ย
ช่างเหอะ เอาอะไรไปสู้เขา
นี่เด็กใหม่ ถึงเวลาการโชว์ประสิทธิภาพการทำงานของเธอแล้ว นี่เป็นงานถ่ายโฆษณาง่ายๆเธอคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ
แต่หัวหน้าครับ งานนี้เป็นงานเร่งที่ต้องเสร็จวันมะรืนไม่ใช่หรอครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ไปตอบตกลงเขาทำไม ดูไม่ออกหรอว่าเขาจะแกล้งเธอ ลูกค้าคนนี้เอาใจยากมากเลยนะ แล้วเด็กใหม่อย่าง
นายเป็นนายแบบให้ฉันหน่อยสิ
ไอเดียดีมากเลยค่ะ เชอริลินเก่งจังเลยอ่ะ โปรเจกต์เนี้ยมีข้อผิดพลาดเยอะมาก เธอรู้ไหมว่าเธอทำให้บริษัทเสียหายไปเท่าไหร่
นี่ไม่ใช่โปรเจกต์ที่ฉันเขียนนะ ฉันน่ะไม่มีทางเขียนที่มีข้อผิดพลาดแบบนี้
ยังไงเธอก็ถูกไล่ออกตามกฎของบริษัทแล้ว
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับหัวหน้า
ถ้าเธอพูดมากนักอะก็ออกไปกับมันเลย เธอนี่ก็แปลกเนาะ จะโดนไล่ออกแล้วยังมีหน้ามายิ้มอีกอะ
ฉันยิ้มเพราะว่าวันนี้จะมีคนโดนไล่ออกจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าคนคนนั้นอะคงไม่ใช่ฉัน
มูยืนทำอะไรอยู่เนี่ย
ผู้จัดการคะ เด็กใหม่คนนี้ทำงานผิดพลาด ฉันเลยก็จะไล่
สวัสดีครับคุณหนู
คุณชายคะ
คู่หมั้นผมเนี่ย น่าสนใจจริงๆ
เรามีเวลาเล่นเกมกันอีกเยอะเลยนะคะ คุณชายตัวแสบ
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ